สวัสดีครับ BZSTUDIO Channel นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวไม้ต่อนะครับ เป็นออเดอร์ส่งที่มาเลเซียนะครับ ออเดอร์ล็อตนี้จะเป็นออเดอร์ของอาคุณฟิลิปนะครับ สั่งมา สิบหก ตัวนะครับ มีโฮปมีดีมนะครับ ก็สิบหก ตัวนี้มันท้าทายนิดหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะสั่งเป็นเรียวเล็กนะครับ ก็คือใช้สเปคเล็กเลยนะครับ แล้วก็ด้ามด้วยอะไรด้วย แล้วก็ความยาว อ่า ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ทั้งหมด สเปคเป็นสเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับ เขาเป็น อ่า ตัวแทนจำหน่ายที่นู่นนะครับ ก็ อ่า มีการขอเรียบร้อยแล้วว่าขอเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงเจ้าเดียวของประเทศมาเลเซียนะครับ อ่ะ โอเค ก็ อ่า ของ Mr.Philip นะครับ อ่า Mr.Philip เนี่ยจะเป็นเจ้าของ อ่า shop ที่ชื่อว่า Persist นะครับ เป็น shop ใหญ่ที่นู่นเลยนะครับ แล้วก็ คุยดีมาก นิสัยดีมากนะครับ คุยง่ายมีทั้งไม้และก็หัวคิวนะครับ แต่ตัวไม้เนี่ยเขาขอเป็นตัวแทนแต่เพียงเจ้าเดียวของประเทศมาเลเซียนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ทั้งหมด สิบหก ตัวนี้ผมจะขอสุ่มนะครับ จะขอสุ่มในที่นี้หมายถึงว่าผมจะเอาตัวแกนเดียวของรุ่นโฮป เพราะรุ่นโฮปแกนเดียวเนี่ย ยังไม่เคยมีการรีวิวมาก่อนนะครับ แต่ว่ามีการผลิตออกไปแล้วนะครับ จะมีแกนเดียวที่เป็นรุ่นโฮปนะครับ แล้วก็มีแกนเดียวที่เป็นรุ่นดีมนะครับ เดี๋ยวจะสุ่มๆมานะครับ อ่า คงไม่ได้ทำ test ทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ แต่จะสุ่มเอา อ่า สักประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วกันนะครับ เพราะตัวนี้ที่เขาสั่งมาจะเป็นการสั่งสเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับ ความแข็งพอๆกันทั้งหมดนะครับ จะ stiffness จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ โดยประมาณนี้นะครับ อ่า จะมีบางตัวที่เป็น ห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือทรงมันเล็กนะครับ เล็กเรียวเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย อ่าเขาจะขอเล็กเรียวและแข็งนะครับ ซึ่ง อ่า แม็กซิมัมของความแข็งในที่จะทำ อ่า สเปคนี้นะครับ จะอยู่ที่ไม่เกิน ห้าร้อย นะครับ จะให้เอาไม้แข็งขนาดไหนทำไปก็ยังอยู่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ค่าความแข็งมันนะครับ ค่าความแข็งของเนื้อไม้จะอยู่ที่ประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูตัวแรกกันเลยนะครับ ก็งั้นตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฮปเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โฮปเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เป็นแกนเดียวนะครับ ป้ายแดง อ่า งั้นเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่า ตัวแกนเดียวตัวโฮป feeling เป็นไง ไปดูกันเลยครับ นะครับก็จบไปสำหรับตัวโฮปเบอร์ยี่สิบเอ็ดตัวนี้นะ ต้องบอกว่ามันเลียว นะครับมันเลียวแต่หัวที่ใส่นี่คือเป็นหัวเบอร์ M นะครับก็คือนิ่มหน่อยนะครับเพราะว่าที่ต่างประเทศจะไม่ค่อยได้แทงหัวแข็งมากขนาดนั้นนะครับอ่าเป็นเบอร์ M แต่ว่า power มันเหลือเฟือแล้วนะครับคือแทงไปเนี่ยสำหรับผมคือโอเค อ่าโฮปที่เป็นแกนเดียวเนี่ยอ่าผมมองนะครับอันนี้เอาตามความรู้สึกผมนะโฮปเป็นแกนเดียวเนี่ยคือวิธีทำมันจะต่างกับตัวดีมและตัวทัวร์นาเมนต์พอสมควรนะครับคือบ่มต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ตัวนี้จะเป็นการบ่มแบบใหม่นะครับซึ่งทำให้เรื่องประสิทธิภาพของไม้เนี่ยเด่นชัดมากกว่าเดิมนะครับเลยทำให้ไม้ตัวนี้สำหรับผมนะเป็นโฮปแกนเดียวเนี่ย power ก็เหลือนะครับเหลือแล้วทั้งที่มันเป็นทรงเล็กเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ทำ power ออกมาได้ดีนะครับอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเรารอดูในอาทิตย์ต่อไปนะครับคืออันนี้ผมจะขอทำเป็นอาทิตย์ละตัวละกันนะครับเพราะว่า ระยะเวลาการทำคลิปมันน้อยนะครับ และก่อนหน้านี้ผม เจ็บขาด้วยนะครับ เท้าบวมก็เลยไม่สามารถอัดคลิปทั้งหมดได้นะครับ ก็เลยจะขอสุ่มมาแล้วกันนะครับ คือสุ่ม ผมว่าผมใช้วิธีสุ่มแบบสุ่มมาแทงเลยตัวไหนตัวไหนเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้จะไม่มีการลองมาก่อนนะครับ แต่มีการวัดเรื่องค่าความแข็งเรียบร้อยตรวจเช็คงานเรียบร้อยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันในที่ต่อไป
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิว ไม้คิว และอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ balltrp หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยจ้า